สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ผจญภัยมังกร How to Train Your Dragon ใน EP ที่ 2 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราจะไปช่วยมังกรตัวอะไรกันต่อบ้างค่ะงั้นเราไปจับมังกรมาเลี้ยงกันต่อเลยจ้า ก็โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะออกไปช่วยมังกรตัวที่เหลือกันต่อเนาะ เดี๋ยวเรานะคะก็ต้องไปรับ quest กันก่อนเนาะ รู้สึกว่าเขาต้องการให้เรานะคะ ไปช่วยมังกรที่โดนขังอยู่ในเรือค่ะ
อุ้ยอีกแล้วเหรอจริงนี่เราจะได้มีพวกเพิ่มมาเนี่ย
แต่ว่าเป็นเรือลำใหม่นะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นมังกรตัวใหม่นี่แหละ
แหมเจ้าพวกไวกิ้งเผ่านั้นน่ะมันชั่วร้ายจริงเลยหน่อยแน่ยอมไม่ได้แล้ว
ไอ้เจ้าไวกิ้งชั่ว
อ้อมก็ชั่ว
ใครชั่ว <laughs> ชั่วหรือมั่วพี่เคน
ไม่ให้ชั่วแล้วอ้อมมาชั่ว <laughs> ไปทางไหนเนี่ย
ก็ดูตามแผนที่มันตรงนู้นน่ะ ข้างหน้าของเราจะถึงแล้ว เดี๋ยวเขาโจม้ตีก่อน
โอ
เปิดก่อนได้เปรียบ
บินไม่รอเลยอ่ะเดี๋ยวตามไม่ทันของพี่เคนตุ๊ดตาเกิน
นั่นไงถึงแล้ว เขาบินไวกว่า
รอด้ว
เอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ
ย ลุยเลยอ้อมลุยเลย
เฮ้ยย เฮ้ย ยิงเลยลูก ยิงเลยพ่นไฟลูก ยิงเอาไปลูกไฟอ่ะ ยิงไปเลยลูก ปิ้วปิ้ว
มาถึงแล้วมาแล้วเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยแล้วครับ
ขี่มังกรแหนมคึก
<laughs> ไม่ใช่ม้าขาว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ยาฮู
โอ้ มันยิงไม่ยั้งเลยอ่ะ
อุ้ย
ทางนู้นมันก็ลูกปืนเต็มๆเลยอ่ะ
เยอะเนี่ยเยอะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนจะหมดแล้วอีกนิดเดียว
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่กินยิงทางซ้าย
ลงมายิงที่พื้นดีกว่า โอ้โห ถึงกับกระจายเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เดี๋ยวกันนี่
ฮ่า เรียบร้อย
ไอ้เจ้าทางนู้นน่ะ ไอ้แน่จริงก็เข้ามาเด้
โอ้ลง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 เดี๋ยว
ใส่เดียวเปล่าใส่เดียวเปล่า
โอ้ย ช่วยพี่เคนด้วยอ้อมพี่เคนตกน้ำ
อันน่าพี่เคนอดทนไว้ เราสำเร็จแล้ว เรากู้เรือได้แล้วดูดิมีสมบัติอะไรให้โดมั้งอ่ะ มันก็จะมีพวกเหล็กให้เราโดเนาะเอ้ย นี่ล่ะ เฮ้ย นี่ก็มีเหล็กให้เราโดอีกแล้ว
ไม่รู้ไปทำไมเหมือนกันเนาะน้ำมีเยอะแยะเลยเนี่ย
เอ้ยไปคาบชุดก่อได้ เฮ้ย นี่ไง มังกรแหนมคึกอีกแล้ว
อ้าตัวนี้
<laughs> เอ้ย แต่คนละสีนะ น้องกินหิน เอ้ย มังกรอะไรเนี่ย กินหินน่ะ
โอ้ตุ๊ตาจุงเบยเอาไปอีกอะเนี่ย
เอาแลบลิ้นอีกแล้ว <laughs> เอาไปอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องทำการขี่น้องนะคะ เพื่อที่จะจับน้องเนาะ เอ้ย น้องโกรธอะน้องโกรธอะน้องไม่ยอมอะเอ้ย รักแล้ว
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไปอยู่บ้านกันนะ
โอเค เดี๋ยวพามังกรของเนี่ยกลับไปอยู่ถ้ำดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าตัวนี้จะบินช้านะ เอ้ย แต่ท่าทางมันยิงแรงกว่าตัวเมื่อกี้อะตัวแหนมคึกตัวแรกรู้สึกลูกไฟมันจะเล็กกว่านี้นะ
เฮ้ยอ้อมฝั่งนู้นมีเรืออะไรด้วย
โอ้ยพี่เคน เปิดก่อนได้เปรียบโจมตีเลยเอ้ย
บุกเลยบุกเลย
นั่นไงเจ้าไวกิ้งชั่ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะอ้อมทำไมเรือเขาแปลกๆอ่ะ
เอ้า มันกลายเป็นเรือร้างนี่นะ
อ้ามีใยแมงมุมด้วยเหรอ
อ๋อ มันเป็นเรือร้าง
อ้าวไม่มีไวกิ้งอยู่บนนี้เนี่ย
ไม่น่าจะมีพวกโจรสลัดหรือว่าพวกไวกิ้งหรอกเนาะ แต่ว่ามันน่าจะมีสมบัติให้เราเก็บบ้างเปล่าอ่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยอ้อมสองคนเนี่ยเขาติดอยู่บนนี้เนี่ยกลับไปด้วยกันไหมครับ
<laughs> เขาตั้งใจจะอยู่บนเรือแหละ <laughs> เรือมันอาจจะอับปางก็ได้นะ
น่าจงจ๋าน่ะ
โอ้ยได้เหล็กอย่างเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องไปคราฟชุดเกราะแล้วแหละสวัสดีพักพวก เฮ้ย หน้าตานายไม่คุ้นเลยอ่ะ นายไม่ใช่คนแถวนี้ใช่เปล่า
ไปถ้างั้นเรากลับไปส่ง quest กันดีกว่าเนาะปล่อยเขาอยู่บนนี้แหละ
โอเคพี่เคน มาเรากลับไปส่ง quest กันดีกว่า รู้สึกว่าจะต้องมีมังกรตัวอื่นให้เราจับอีกแน่นอนเลยอ่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรกลับไปบ้างเนาะ
ก็ในหนังมีตั้งหลายแบบนี่นะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ในหนังมันมีหลายตัวมากเลยนะ โอเคเจ้ามังกรน้อยเราจะไปโจมตีที่หมู่บ้านไวกิ้งชั่วกันเนาะ
ไปเลยนั่นไงเจอแล้วโอ้
โอ้ยนี่ไงหมู่บ้านไวกิ้งชั่ว
นี่เราบุกเข้าถ้ำเสือเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เจ้าพวกชั่วช้า
ไว้อะอ้อมเกาะอะไรไม่ได้ใส่เนี่ยยิงมากันใหญ่แล้ว
อย่างนี้ต้องเจอลูกไฟ อะไรเป็นไรนะมังกรเรายิงแรงอยู่เอ้ยทำลายป้อมมันเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลย
โอ้โหเกาะมันใหญ่อะเนี่ยดูดิมีวนไปถึงข้างหลังเนี่ย
เอ้ยพี่เคนต้องตีป้อมมันนะยิงที่ป้อมมันอะ
กำลังยิงกำลังยิง
มันมีป้อมปืนด้วยอะ
โอ้เดี๋ยวกันนะมันยิงพี่เคนใหญ่แล้วอ่ะ
ระวังระวังนะมันยิงกลับมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอ่ะนี่นะจะให้ก็ไม่โดนหรอกนี่ไง
โอ้ มันยิงลูกหินไฟมาให้เราอ่ะโอ้ดูดิมันมีป้อมตั้งหลายป้อมน่ะต้องทำลายป้อมปืนมันให้หมดเลยนะเนี่ย
พี่เคนวิ่งยิงแล้วกันบินยิงไม่โดน
ยิงกับพื้นก็ได้เอ้ยนี่ไงอีกป้อมหนึ่ง
ถล่มเลยถล่มมันเลย
จัดไปอย่าให้เสียอยากใส่เดียวอยู่แล้วมาดิเข้ามาดิ <laughs> ตัวเมื่อกี้มันตกลงไปแล้วอ่ะ
หน่อยเนี่ยเจ้าพวกเนี้ยนิสัยไม่ดีนะรู้เปล่ามันชอบไปจับมังกรนะดิ
เอ้ยยังมีอีกอ่ะป้อมปืนยังไม่หมดเลยโอ้ยโหดชะมัดเลยอ่ะเล่นวางป้อมปืนไว้ทุกจุดเลยอ่ะ <laughs> มันน่าจะมีของให้เราเก็บหรือเปล่าแถวนี้ว่ายังมีพวกไวกิ้งช่วยอยู่เลยนะเนี่ย
ให้มีเหรอ
ยังมีอยู่ที่พื้นน่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันไงยิงทีนึงก็กระจายเลย
หนึ่งเจอแล้วยิงเลยอ้อมยิงเลย
ยิงทีนึงก็คอกแบ็กเลย
<laughs>
เอ้ยทางนู้นก็มีเอ้ยอย่าหวังว่าจะรอดชีวิตไปได้เลยนะจัดการเลยลูกจัดการให้หมดเลยเอ้ยข้างบนสะพานก็มีนี่นะ
อือหือ
ยิงไปเลยยิงไปเลยลูกยิงไม่ยั้งลูก
ดูดิ อ้อมยิงทีคนกระเด็นหล่นลงมาเลยอ่ะโหน่าสงสารนะเนี่ย
เอ้าก็มังกรเขากระสุนไม่จำกัดนี่นะ
โอ้ในที่สุดเราก็ยึดเกาะนี้ได้แล้วเย้
ใช่เรายึดเกาะนี้ได้แล้วเกาะนี้เป็นของเราแล้วไหนดูดิมีของอะไรให้โดมั้งอะ
เฮ้ยอ้อมมาทางนี้มาทางนี้นี่ข้างบนนี้มีกล่องเจ๋งๆอ่ะ
อะไรหรออะไรหรอ มีกล่องนี่หรอเอ้ยกำลังไปกำลังไปรอแป๊บนึงไหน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 กล่องไหนกล่อง
ใช่แล้ว บนนี้บนนี้โอ้ของอย่างเยอะเลยอ่ะ
โอ้กล่องอาจีแต่ว่ามันก็มีของดีอยู่นะโอ้เกล็ดมังกรอย่างเยอะ
โอ้สุดยอด
ไม่แน่ใจว่าเกล็ดมังกรเนี่ยเอาไปคราฟหรือเอาไปขายได้เนาะแต่ที่น่ะพวกแท่งเหล็กอะเอาไปคราฟเป็นชุดเกราะมังกรได้อะ
เก็บไว้ก่อนนะ
เฮ้ยตอนนี้จะมีของให้เราด้วยอีกหรือเปล่านะเออมันมีห้องไปอีกทางด้วยเหรอเฮ้ยอะไรขาวๆเอ้ยพี่เคนมังกรเพลิงนวล
ฮะจริงนี่เพิ่งนวดเหรอไหนไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไงเดี๋ยวไลฟ์เฟอรี่อ่ะมังกรเพลิงนวลน่ะ
อ่ะ ไหนดูนี่ตัวจริงเสียงจริงมะเนี่ยโอ้โห
นี่ไงแฟนเขี้ยวกุดไง
สวยจุงโอ้สวยเหมือนในหนังเลย
<laughs> น้องกินอะไรอ่ะน้องกินปลาเดี๋ยวตัวนี้เขาจับเอง
ไหนลองดูดีเขากินอะไรอ่ะโอ้โห
ไอ้ลาบลิ้นโอ้โหลิ้นยาว
นั่นลิ้นเลยนะ
<laughs> น้องกินปลา <laughs> เอ้ยงี้ต้องขึ้นขี่แล้วโอ้ยบินไวมากเลยอ่ะหู
น่ากลัวจุงเลย ไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้ แรงกับพายุน่ะอุ้ยน้องไม่ยอมน้องพยศน้องพยศเฮ้ยจับติดแล้ว
ไม่ไหวให้พี่เคนก็ได้นะ ใหญ่ชโยอุ้ยน้องสวยๆดูสิตาสีฟ้าด้วย
นี่ไงแฟนไอ้เขี้ยวกุดมัน
อุ้ยน่ารักจุง
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปหาแฟนนะเจ้าเพลิงนวลไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวกันนะอ้อม พี่เคนเพิ่งนึกอะไรออกอ่ะมังกรพี่เคนมันยังเป็นเจ้าแหนมอยู่เลยดิ
<laughs> ไม่เป็นไรมันยังมีอีกหลายตัวให้จับ
เดี๋ยวจะบินทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปจับตัวอื่นนะมันจะมีบางตัวที่ยังถูกจับอยู่อ่ะโอเคเราต้องไปช่วยมังกรที่โดนจับอยู่ในกรงขังกันต่อนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนรอด้วย
บินไวมาก
เดี๋ยวอยู่ไหนอะเนี่ย
มาแล้วจ้าเขี้ยวกุดเขี้ยวกุดจ๋านี่พาแฟนมาให้นะเขี้ยวกุดนี่ไงมังกรเพลิงนวลของเขี้ยวกุดไงนี่ทักทายกันสิเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปส่ง
เป็นไงบ้างคะชอบกันไหม
quest กันก่อนนะคะแล้วก็ไปรับ quest ใหม่กันเนาะโอเครู้สึก quest เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยรู้สึกว่าต้องไปสู้ที่เรือกันต่ออีกเนาะ
ที่เมืองข้างนอกก็มีใครอีกเต็มเลยอะเนี่ย
เอ้ยได้รับเหรียญโล่แล้วเหรียญโล่ไวกิ้งโอเคเราได้เป็นแตรทองมาเนาะ
เย้ชโย เฮ้ยพี่เคนก็ได้เหมือนกันโอ้โหเดี๋ยวอ้อมยังไม่ถึงเลยเนี่ยมันตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บปองมาเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงนะพี่เคนต้องไปรับ
อ๋อ
quest ต่อไปอีกนะ
รอเดี๋ยว
ดูท่าทางเขี้ยวกุดดีใจเนี่ยแฟนมาหา <laughs> มายังพี่เคนถึงยังเนี่ย
เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเราต้องลองใช้มังกรเพลิงนวลนะคะไปสู้ดูเนาะแต่ว่าเขาน่าจะปล่อยสายฟ้าด้วยนะคะน่าจะเป็นลูกไฟสายฟ้านะ มาแล้วจ้ามาแล้ว
โอ้ยยังไงเจ้าเรือไวกิ้งมาอีกแล้วหน่อยแน่
เปิดเลย <laughs> โอเคต้องทำภารกิจต่อไปเนาะต้องสู้บนเรืออีกเนาะ
มาถึงถิ่นของพวกเราเหรอ
เหยียบหนวดมังกรเหรอ <laughs> โอ้ยอย่างนี้ต้องโยนอุ้ยอู้ลูกไฟสายฟ้าเหรอดูดิ
โอ้ไฟของอ้อมสวยๆอ่ะ
ลูกไฟสีฟ้าด้วยอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยเจ๋งจุงดูดิอ้อมยิงทีคนมันกระเด็นเราตกเรือเลยอ่ะ
คล้ายๆในหนังเลยเนาะแบบแต่ว่ายังขาดสายฟ้าอยู่นะ
โหดเกิน
<laughs> แต่มันเป็นลูกไฟสีฟ้าเห็นปะผสมสีม่วงอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้วอ่ะดีเนี่ยมันไม่ยิงโดนกันเองอ่ะ
โอ้ ยิงแรงนะเนี่ยทีสองทีตายเลยอ่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้เพลิงนวลในแน่มาก <laughs> โอเคพอแล้วจ้าพักก่อนเนาะรู้สึกว่าจะมีมังกรถูกขังอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าอ๋อเป็นมังกรตัวไหนกันเนาะ โอเคตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ขอหยิบเหล็กก่อนนะ
เฮ้ยอ้อมตัวนี้พี่เคนขอนี่ตัวนี้ตัวสองหัว
อ๋อตัวสองหัวเหรออ๋อไหนดูดิหน้าตามเป็นยังไง
ไหนดูดิดูดินี่ไงอุ้ยตัวนี้พี่เคนชอบมากเลยเหมือนในหนังเลยดูดิ
ไหนตัวไหนอยู่ในกรงอะเหรอ
นี่ไงสองหัว
อ๋อนี่เขาเรียกว่ามังกรซิปสองหัว
โอ้ยังเท่อะ
เออมังกรซิปสองหัวมันกินอะไรกินปลาปะพี่เคนจับเลย
กินปลาป่ะ มาเร็ว
อ้าวน้องแลบลิ้นแล้วน้องแลบลิ้นแล้ว
มากินปลาหน่อยมะ มาแล้วมาแล้วกินแล้วกินแล้วอ้าวอาจีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
<laughs> ค่อยๆล่อค่อยๆล่อน้องอาจจะยังไม่หิวดี
ปลาพี่เคนอร่อยนะมาเร็วมาเร็วนี่เลยกินเลยกินเยอะๆนะ
เฮ้ยขี่เลย
ใหญ่ มาแล้วเอ้ยอย่าพยักดิโอ้โหอะไรจะดุขนาดนี้
น้องโกรธน้องโกรธ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหนียวเหนียวเย่ได้แล้ว
เอ้ยน้องรักแล้ว
เอออ้าวเอ้ยอะเดี๋ยวอ้อมในหนังเขาขี่คอไม่ใช่เหรอขี่ได้สองคนด้วยนะ
<laughs> โอ้ยอยากขี่คอเลยขี่ที่ตัวดีแล้ว
<laughs> ตัวเราใหญ่เกินนะ
<laughs>
ไหนดูดิเขาทำอะไรได้อ่ะ
เพราะว่าคอมันเล็กมากเลยอ่ะ
อยากเจอเลยว่าอ้อมอยากเจอว่า
ลองยิงดิ
นี่นะโอ้โหดูดิคนเป็นพิษเลยอ่ะ
อ๋อ มันพ่นพิษได้
สุดยอด
เดี๋ยวในหนังมันพ่นพิษกับพ่นไฟได้อุ้ยน้องเกาอย่าแล้ว
นี่นี่นี่อ้อมมาดูดิ มันไม่ได้แค่พ่นพิษนะพ่นไฟได้ด้วยอ้อมมาดูดิ
ไหนพี่เคลองยิงดิ
นี่กำลังยิงกำลังยิงอยู่ไหนนี่ทางนี้มาทางนี้
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไหนดิไหนเขาดูดิยิงเลยพี่เคนลองยิงเลย อ๋อ
ว้า
หัวข้างหนึ่งของมังกรจะพ่นพิษ อีกตัวหนึ่งอ่ะจะพ่นไฟ
โอ้ดูดิ พ่นไฟเลยสุดยอด
อ๋อสรุปแล้วคือพ่นพิษก่อนแล้วค่อยพ่นไฟ เออดีเนาะมันช่วยกันทำงานนะสองหัวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะมันก็บินเร็วขึ้นมาหน่อยอย่างนั้นแต่มันบินไม่ทันอ้อมเลยอ่ะ
<laughs> เราไปเรืออีกลำดีกว่าไปโจมตีกันต่อเลยเนาะ
ไหนลำนี้มีใครอ่ะ
โอ้รู้สึกว่ามันมือมากเลยอ่ะโอ้ยอุ้ยทหารเพียบเลยพี่เคนดูดิ
มาแล้วพี่เกมมาช่วยแล้ว
เอ้ยจัดการพวกมันเลยไอ้พวกทหารชั่ว
นี่เนี่ยพ่นเลย
ไวกิ้งชั่ว
ว้า โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเพิ่งสังเกตอะเรื่องของตัวนี้มีแค่แถวเด้งเหรอเนี่ย เดี๋ยว
เอ้ยระวังเลือดมันน้อย
โอ้เจ็บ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 โอ้เยอะเยอะ
เดี๋ยวเขาช่วยยิงเดี๋ยวเขาช่วยยิง
เดี๋ยวอ้ำยิงก่อนไปแล้วอุ้ยแทงไม่ไหว
หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ยเกือบตายแน่ปั๊มเลือดแป๊บ
โอ้โหลาบเป็นหน้ากลองเลยดิ
โอ้สุดยอดนี่นะพ่นเลยพ่นเลยพ่นเข้าไป
เราใกล้จะยึดเรือได้แล้ว
เดี๋ยว พี่เคนพ่นไปพ่นมามองทางไม่เห็นเลยเนี่ย
เขาก็มองไม่ค่อยเห็นนะ
มันฟุ้งไปหมดเลย
โอเคพี่เคนตอนนี้เรายึดเรือได้แล้ว
ตัวเดิมนี่นะ
อ๋อตัวเดิมเหรอเอาเปล่าอ่ะ
เอาดิเอาดิเราก็ต้องมาช่วยน้องเขาดิ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวต้องให้ปลาน้องเขาจับเนาะ
ทิ้งไว้บนเรือน่าสงสารนะ เอาเลยคนละตัว
น้องเขากินปลา มานี่แล้วเจ้าซิปสองหัวเอ้ยเดี๋ยวขอขี่หน่อยดิโอ้โหแรงเยอะแรงเยอะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมให้ขี่
ไหวเปล่าไหวเปล่า น้องพยศนะ
โกรธโกรธ <laughs> ไม่พอใจสิ่งนี้ <laughs> โอเคน้องรักแล้ว
เย้ชโย
โอ้โหพี่เคนดูคอมันยาวมากเลยอะ
เป็นไงบ้างเลือดน้อยป่ะ
เฮ้ยเลือดมันก็น้อยนะแต่ว่ามันพ่นพิษกับพ่นไฟได้มันเท่อะ
เห็นแล้วตกใจเมื่อกี้เกือบตายเลยนึกว่ามองเท่งซะแล้ว
สองตัวนี้มันเท่ดีอะเขาชอบอะโอเคจ้าไปเราไปส่ง quest กันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวพี่เคนลองเดินวนหาของแถวนี้หน่อยนะมันอาจจะมีอะไรอยู่ในกล่องนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวค่อยตามมาก็ได้เดี๋ยวเรานะคะไปส่ง
ไหนลองดูดิ
quest กันก่อนเนาะ
อุ้ยนี่กล่องนี้เอ้ายังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยมีเหล็กเต็มเลยอ่ะ
เอาฝากเก็บหน่อย
เฮ้ยกล่องนี้ก็มี
เพราะว่าเขาต้องมาส่ง quest แล้วก็รับ quest ใหม่อ่ะโอเคแป๊บนึงนะ
อาจีอ้าวพี่เคนโดนขัง เดี๋ยว
เอ้าโดนขังเหรอเดี๋ยวไปช่วย
เรือมันหายเมื่อกี้แล้วมันก็มา spawn ที่เดิมอ่ะอ้อมส่ง quest เหรอ
เออเขาส่ง quest แล้วก็รับ quest ใหม่มา
เดี๋ยวพี่เคนติดอยู่ในเรืออ้อมช่วยด้วยพี่เคนโดนไวกิ้งจับเดี๋ยว
เอ้ยเขามาช่วยแล้ว เพลิงนวลมาช่วยแล้ว
ออกไม่ได้ด้วย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้โหงานเข้าไหมล่ะ
อู้ ทหารเพียบเลย
อุ้ยน่ากลัวดูดิพวกไวกิ้งเดินเต็มหัวพี่เคนไปหมดเลยอ่ะ
เอาพี่เคนโดนขัง
โอ้ช่วยพังให้หน่อยดิ
ลงไปทำอะไรในนั้น
ไม่ได้จะลงมา เรือมันหายมา spawn ที่เดิมโอ้ไม
โอ้ ยโดนขังจ่นได้เห็นป่ะเนี่ยพวกทหารพวกไวกิ้งมันจับพี่เคนมาขังอ่ะ
โอ้ใจร้ายจุงเบยขังไม่ได้พี่เคนนะเนี่ย
ไปไปเลยเดี๋ยวเขาจะช่วยปลดปล่อยพี่เคนเองนะแป๊บนึงนะขอเวลาสู้แป๊บนึงทำลายป้อมปืนมันก่อน
เอาเลยบึ้มเลยบึ้มเลยอย่าให้เรือจมนะ
แถวนี้ยังมีพวกไวกิ้งช่วยนะ
ถ้าเรือจมแล้วพี่เคนจมตามเลยนะ
เรือไม่จมหรอกนะ โอเคเรียบร้อยพี่เคนเรายึดเรือได้แล้ว
เย้มีตัวอะไรอ่ะประตูไม่เห็นเปิดเลยอ่ะ
แต่ว่าพี่เคนยังออกมาไม่ได้นะ
เดี๋ยวแล้วพี่เคนจะออกไงอ่ะ
ต้องไปส่ง quest ก่อนมั้ง
โอ้ไม
อยู่ในนั้นก่อนแหละอย่าเพิ่งออกมานะ
่ เดี๋ยวปล่อยพี่เคนออกไปที่
ดูแลมังกรที่ดีด้วยนะ
โอ้ไม่
เดี๋ยวให้เพลิงนวลนั่งรอ
เอาต้องไปส่ง quest ก่อนมั้งเนี่ย
เฮ้พี่เคนมังกรตัวอีกตัวหนึ่ง
หาตัวอะไรอ่ะ
มังกรพญาเพลิงพิฆาต
หาจริงนี่อุ้ยอยากได้
โอ้ยน้องกินเนื้อหน้าตาอย่างนี้ต้องกินเนื้อ <laughs> นั่นไงน้องกินเนื้อวัวจริงด้วยอ่ะ
โอ้ไม่อดเลย
โอ้ อุ้ยน้องไม่ยอมให้ขี่โอ้โหท่าทางพยศน่าดูเลยอ่ะฮะติดละ
เฮ้ยตัวนี้มันดุมากเลยนะตัวนี้เขี้ยวงงเลยนะ
มันน่ารักดิออกดูตามันดิตามันเจ้าเล่ห์ป่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
ดูหน้ามันดิเจ้าเล่ห์ขนาดไหนอ่ะ
เราเข้าใจผิดกันคนละตัวปะเนี่ย
<laughs> นี่ไงมังกรพญาเพลิงพิฆาตของเขา
โอ้ยอย่างสวยอ่ะ
โอ้ ดูลูกตามันดิมันเจ้าเล่ห์จัง <laughs> ต้องลองยิงฟู่หู
เป็นไงบ้างยิงแรงไหม โอ้โห
ยิงมาเป็นลูกไฟ ลูกไฟหลายลูกเลยอ่ะ
ยิงเป็นฝนลงมาเลยอ้อมเดี๋ยวอย่ามาโดนพี่เคน
โอ้ยิงเป็นธนูเลยอ่ะดูดิ <laughs> โอ้สุดยอดพี่เคนยิงลูกไฟมาทีนึงหลายลูกเลยอ่ะ
คุณเพลิงนวลครับรบกวนช่วยปล่อยผมออกไปหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
ผมออกไม่ได้
เดี๋ยวเขารอเดี๋ยวเขารอรู้สึกต้องไปส่ง quest ก่อนหรือเปล่าอ่ะมันถึงจะปลดล็อกให้อ่ะให้พี่เคนโดนขังอยู่ในนี้ไปก่อนนะ
แล้วบอกว่า quest ต่อไปมันไม่ spawn ที่เดิมอีกแล้วนี่
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงรอมันแป๊บนึง
โอ้ไอเรากำลังโด้ของเพลินๆเลยกำลังเก็บนะอยู่ดีอ้าววิวเปลี่ยนไปอยู่ดีพี่เคนก็ติดอยู่ในเรือ
<laughs> เอ้ย อย่างน้อยเราก็มีมังกรพญาเพลิงพิฆาตตัวใหม่มาแล้วนะ
ช่วยพี่เคนด้วยปล่อยพี่เคนออกไปที
<laughs> เดี๋ยวเขารอเดี๋ยวเขารอ
โอ้ไม่
เรือมันจะหายไปเปล่า
พี่เคนโดนขังลืมแล้ว
<laughs> ดูดิคนอะไรก็ไม่รู้ถูกขังอยู่กับมังกรเนี่ย <laughs> เอ้ยช่วยตัวเองไม่ได้หรอ
โอ้ไม่ พี่เคนปิดไปแล้ว
<laughs> นี่เขารออยู่นะเนี่ยเร็วดิออกมาเร็ว <laughs> รู้สึกว่าสงสัยต้องไปส่ง quest ก่อนนะคะโอเคเราไปส่ง quest กันก่อนเนาะอ๋อเดี๋ยวนะคะต้องไปส่ง quest ก่อนเรือมันถึงจะหายไปเนาะโอเค
ฮ่าเรียบร้อย
แป๊บนึงนะส่ง quest ก่อนเนาะ
โอ้ยพี่เคนรอดตายแล้วขอบคุณนะ
<laughs>
ไม่อยู่แล้ว
กลับมาเลยพี่เคนกลับมาเลย
กำลังมากำลังมาโอ้เรืออะไรน่ากลัวจุง
เขาส่ง quest แล้วเรียบร้อย
แล้วถ้าทางมันเป็นโหมด adventure เนี่ยเราทำลายเรือก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่มันเป็นโหมด adventure มันทำลายเรือไม่ได้อยู่แล้ว
ชะแวบ นี่หล่อไหมล่ะ
<laughs> น่ารักจุงโอ้ยตัวที่เหลือกลับถ้ำไปแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยนะที่บ้านเรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยรู้สึกตอนนี้จับมาเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ที่ถ้ำของเราอ่ะเขาจะมีที่อยู่ให้กับมังกรแต่ละตัวเลยเนาะโอเคจ้าเรามาเล่นมินิเกมกันต่อดีกว่าเนาะ
ฮะเกมอะไรอ่ะ
รู้สึก quest ต่อไปนะคะจะเป็น quest ที่เราต้องจับแกะนะคะแล้วก็ให้มันหย่อนลงไปในบล็อกนี่เนาะ
อุ้ยเหมือนในหนังเลยอะดิ
ใช่คล้ายๆกันในหนังเลยเนาะ
ไหนลองดูดิลองดูดิ
แต่เขาลองดูดิเราต้องไปรับ quest ของเขาก่อนเนาะ
อุ้ยนี่นางเอกนี่นะอุ้ยสวัสดีครับ
โอเคเราต้องไปรับ quest ของเขาก่อนเนาะ
อุ้ยทำไมสวยจังอุ้ยน่ารัก
ใช่น่ารักมากเลย
เห็นแล้วหลงไหลเลยอ่ะมีเบอร์ไหมครับ
<laughs> มีแต่ลายไม่มีเบอร์
อุ้ยไลน์ก็ได้ครับไม่ต้องเบอร์ก็ได้
<laughs>
เฮ้ยอ้อมเนี่ย ดูมังกรของอ้อมดิลิ้นห้อยแล้วหิวแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อลิ้นยาวใช่ลูก <laughs> เขาต้องการให้เราจับแกะ4ตัวนะแล้วก็ไปปล่อยโยนลงในตะกร้าเนี่ย
โอ้โหน่ากลัวจุง เฮ้ยนั่นไงอ้อมแกะอยู่ข้างบน
แกะสเปาแล้วเหรอ
นู่นไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
<laughs> เดี๋ยวก่อนมันต้องหย่อนลงในตะไคร่ใช่เปล่า
เอามาเลยจับมาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มังกรเพลิงเมคาน่ารักมากเลยอ่ะอยากได้ยังเลยอ่ะเหมือนนกแก้วเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็เจอเนาะ
เราต้องแบบว่าจับน้องแกะยังไงอ่ะต้องบินชนปะ
ใช่แล้วอย่างนั้นแหละเล็งดีๆนะอ้อมเล็งดีๆ
อย่าเล่นก่อนนะเฮ้ยมันจะหย่อนลงไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยมืดอะ
<laughs> เอาไม่ลง
อุ้ยแกะสีใส่ลุงด้วยเนี่ย
อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวจะต้องจับลงตะไคร่ก่อน
อีกนิดเดียวอ้อมขวาหน่อยขวาหน่อย
โอ้ยจะถึงยังถึงยัง
นิดเดียว
มองไม่เห็นมังกรตัวใหญ่เอาไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่หย่อนยัง
เย้
ได้แล้วเนาะ
ชโยได้แล้วหนึ่งตัวมาเดี๋ยวพี่เคนโชว์ให้ดูบ้าง
เดี๋ยวอีก3ตัวพี่เคนหย่อนดีกว่าเพราะมองไม่เห็นอ่ะ
โอเคมาเลย นี่เลยโอ้โหทำไมกับของพี่เคนตัวเล็กตายเลย
เดี๋ยวเขาช่วยเล็ง
มาแล้วมาแล้วฮึบกระดึบกระดึบกระดึบนี่เลยอุ้ยปีกบังนะเดี๋ยวกันเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวไม่ลง
เอาวืดวืดไม่โดน
เลยฮึบอีกนิดนึงเย้
ได้แล้ว
ชโยได้อีกตัวแล้ว
ไปลงพร้อมมังกรเลยมังกรก็ลงไปด้วย
เดี๋ยว <laughs> พี่เคนไม่ใช่แกะอีกสองตัวอยู่ไหนเนี่ย
มังกรมันตัวใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ไหนดูดิอุ้ยอยู่นู้นไงอีกตัวหนึ่งอยู่บนหลังคา
นั่นไงนั่นไงแกะอยู่ข้างบนน่ะ
ไปทำอะไรกันบนนั้นน่ะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มีโอเคเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ถามมันสักคำไหมว่ามันอยากเล่นกับเราเปล่า
<laughs> บอกไปหนูไป มาแล้วมาแล้วเล็งฮึบฮึบเย้
เอ้ย ถึงแล้วอุ้ยพอดีเลยอ่ะ
ไม่เหมือนจับวาง
ไปเลยไปเลยมาอีกตัวนึงอีกตัวเดียว
นู่นตัวสุดท้ายอยู่บนหลังคาเขาไปทำอะไรข้างบนนั้นน่ะ <laughs> น่าสงสารนะดูดิ
มันลงไม่ได้ไปช่วยมันหน่อยแล้ว
ฮึบมาแล้วพี่เกมมาช่วยแล้ว
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่รู้ช่วยหรือไม่ช่วยดีกว่าเนี่ย
นี่ไงไปหย่อนลงตะข่ายเลยอันสุดท้ายแล้ว
<laughs> โอเคหลุมสุดท้ายฮึบเล่นกันเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้ไหม เอ้ยพอดีเลย
นี่ไง โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยแล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อกแกะนะคะทั้งหมด4สี4ตัวล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> นี่มันเรนโบว์ชัดเลยเนี่ย
พี่เคนเนี่ยลูกกระตาแกะนี่ตาโปนมากเลยอ่ะ
<laughs> ตาเหลือกเลยตกใจอ่ะ
ตาโปนเหมือนในหนังเลยอ่ะ
บอกช่วยด้วยฉันเป็นมังกรเฮียว
ตาเหล่เหมือนในหนังเลยอ่ะ โอเคเราขึ้นมังกรไปที่อื่นกันต่อดีกว่าเนาะโอเคจ้าส่ง quest แล้วเนาะเรียบร้อย
โอ้ยได้รางวัลด้วยอ่ะ
โอเคค่ะเราจะได้เป็นโทเค็นของแบบว่าพวกแกะทองคำมาเนาะ
โอ้โหสุดยอดนี่เราได้เหรียญด้วยเย
เราได้มาหลายโล่แล้วแหละ
้ เก็บสะสมไว้ก่อนนะ
ไม่รู้ไปทำอะไรได้ไปขายได้ป้าหรือว่าเขาให้เก็บสะสมไว้เฉยๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ้อมแต่พี่เคนว่านะเดี๋ยวเราไปดูมังกรที่บ้านแล้วกันดีกว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราบินไปเยี่ยมมังกรที่ถ้ำของเรากันดีกว่าเนาะ
จับไว้ต้องเยอะแน่เป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
รู้สึกว่าเขาจะมีถ้ำให้อยู่เลยนะ
เฮ้ยเขาไม่ได้มีแค่ถ้ำที่อยู่นะเขามีบ้านที่อยู่เป็นหลังๆเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอมังกรน่ะ
มาดูดิ
ไหนดูดิอ๋อนี่ไงนี่ไงบ้านเรา
นี่ไงบ้านของเราฮ่า
มันอยู่ตรงไหนนะอยู่ข้างในถ้ำใช่ปะ
นู่นข้างหน้าข้างหน้าอยู่ด้วยกันหลายคนเลยนะดูสิ
นี่ไงตัวแรกเอ้ยนายมีบ้านอยู่แล้วนะนี่ไงมังกรพญาเพลิงพิฆาต
อุ้ยตัวนี้สวยจุงเหมือนในหนังเลย
ถ้าเราต้องการจะขี่มันก็ได้เนาะแต่ว่าให้น้องพักอยู่ในบ้านกันนะคะ
แล้วบ้านแต่ละตัวเขาจะมีโลโก้อยู่ข้างบนด้วยนะเห็นป่ะ
อ๋อเขาจะมีคล้ายๆกับโทเทมอยู่ข้างบนใช่ปะ
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
ไอ้นี่เจ้าแหนมคึกมังกรแหนมคึกอุ้ยมีน้ำกับข้าวให้กินด้วยอ่ะ
โอ้ดูดิดับขนมาตั้งเยอะแน่
โอ้โห ได้เกล็ดมังกรมาตั้งเยอะนะจะเอาไปขายได้เนี่ย
สุดยอด
มันเหมือนคางคกจังเลยเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องพักผ่อนไปนะคะ
โหดูหลับอือชือเลย
หลับแล้วน้องหลับแล้วถ้าอยู่ในบ้านน้องจะหลับนะ
<laughs> น่ารักจุง
ดิดินี่ไปแอบดูก่อน
หานี่ไงของพี่เคนอยู่นี่เอง
ตัวที่จับมาได้ตัวนี้ก็จะเป็นมังกรซิป2หัวนะคะ
นี่แล้วของนางเอกอยู่ข้างๆนะเรายังไม่ได้เลยอ่ะ
ยังไม่เจอเลยยังหาไม่เจอปล่อยให้น้องพักผ่อนไปก่อนเนาะส่วนข้างบนนะคะจะเป็นพวกมังกรเพลิงเนาะเฮ้ยนี่ไงตัวนี้สีเขียวเท่มากเลยพักผ่อนนะ
โอ้ยตัวนี้ของอ้อมอะพี่เคนชอบตัวนี้อย่างเท่อะ
วันนี้เหนื่อยมาหลายวันแล้วใช่ไหมนายพักผ่อนกันแล้วกันหิวข้าวก็บอกนะ
ยังขาดอีก3หลังนะเนี่ยมังกรอะไรบ้างก็ไม่รู้
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็มาช่วยมังกรแล้วก็จับมังกรมาเลี้ยงกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบมังกรน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย